อากาศหนาวๆเจ้านี่มากินข้าวจี่เจ้า อันนี้สมศรีใจข้าวเจ้านะข้าวเจ้าหรือว่าข้าวสวยเนาะ ถ้าเป็นข้าวเหนียวแล้วมันจะปวดฟัน อายุนักแล้ว เจ็บเขี้ยวเจ้า <laughs> มันแข็ง สมศรีใส่ซีอิ๊วขาว ใส่รสดี ใส่พริกไทยเจ้า แล้วก็ใส่ไข่ คนคนคนขอโทษด้วยนะที่ใจมือเปล่า ขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ใส่ถุงมือ พอกินคนเดียวเนาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเข้าเครื่อง ถ้าไผมีเครื่องก็ใส่กระทะเลยเจ้า ใส่กระทะก็ได้นะ ข้าวจี่อะ ข้าวข้าวเจ้านี่มันจะปั้นเป็นก้อนได้ มันจะไม่เป็นก้อนแล้ว มันจะแบบเละๆเนาะ อืม เสร็จแล้วเราก็เอาไปเข้าเครื่อง อบ อันนี้สุกแล้วเจ้า เห็นปะเดี๋ยวถ้ามันสุกมันก็จะติดกันเอง ข้าวสวยมันดีนะมันไม่แข็ง อันนี้ก็เสร็จแล้วเจ้า ถ้าใครชอบไหม้กว่านี้ก็เอาไว้เมินๆ อันนี้สิบสี่ปอนด์แล้วเจ้า มาข้าวจี่เจ้าเนี่ย <laughs> ง่ายๆสไตล์สมศรี ข้าวจี่ วันนี้ต้องไปทำงานไวนะคะ วันนี้เราก็ขึ้นรถเมล์เหมือนเดิม มีคนถามว่าจักรยานไปไหน จักรยานเอาไปซ่อมเจ้า มันเป็นจักรยานไฟฟ้า คุณสามีเอาไปซ่อมนะคะ ใจข้าวสวยนะเจ้า ข้าวเจ้าหรือว่าข้าวสวย ข้าวเหนียวมันแข็ง มันเจ็บเคี้ยว มันกินได้ ใจข้าวสวยมันนิ่มดีเจ้า กินแล้วมันอร่อยด้วยนะน้ำพริกแมงดานะคะ บางคนบอกว่า น้ำพริกแมงดาหันมีน้ำแมงดาเยอะเลย แมงดาตัวละเท่าไหร่ เนาะ อืม ก็บอกอยู่น้ำพริกแมงดาปลาย่าง ถ้าใครสั่งของทักข้อความแล้วนะ แอดมินจะส่งข้อความไปให้อ่าน อ่านให้ครบก่อนนะเจ้า ก่อนจะสั่ง ว่าอาหารเสริมหรือน้ำพริกแมงดาเนาะ อืม ขอความกรุณาอ่านให้ครบก่อนนะคะ ก่อนที่จะสั่ง อืม กินข้าวกับลามอู้กันหนักมันนะอู้หนักหน่อยมันเนาะกินตัวอู้ตัวมีเวลาขอโทษด้วยนะเจ้า เหมาะ กินตัวอู้ตัวสุมาเจ้า ข้าวจี่ ลองทำดูนะคะมันอร่อย ชอบใครชอบมันนะอืม กินน้ำพริกตาแดงแคบหมูก็ไม่นะ จะกินอีกกะลำแล้วจ้ะ เหมาะ ข้าวอันนี้มันแข็งดีนะ เหมาะ พริกตาแดงเผ็ดเลย ลืมใส่พริกป่นไปอิ่มอ่ะ ทำกระทะเทฟลอนก็ได้ กระทะทุกชนิดเอาน้ำมันทาก่อน ไปละเจ้า ขอบคุณทุกคนเจ้าติดติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ